สวัสดีครับนี่พี่แบงค์จาก ใจดีโปรเจค ดอท คอม ครับ ก็ขออภัยที่หายหน้าหายตาไปซะนาน แล้วก็หวังว่ายังไม่ลืมพี่แบงค์กันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังติดตามคลิปของพี่แบงค์กันนะครับ ก็ขอขอบคุณจากใจจริง ในครั้งนี้พี่แบงค์จะสอนเรื่องการวนลูปนะครับ หรือการวนทำซ้ำนะครับ ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นบทอื่นแล้วล่ะ ที่ว่าน่าจะลึกมากขึ้นนะครับ ก็ในครั้งนี้พี่แบงค์ก็จะมีสอนเรื่อง do while นะครับ เดี๋ยวพี่แบงค์พาไปนี่ไปก่อน เรื่อง do while นะครับ กับเรื่อง while นะครับ do while กับ while เนี่ยจริงๆมันมีการกระทำที่ค่อนข้างค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับ ก็คือถ้าเป็นตัวตัว while เนี่ยครับ การวนลูปแบบ while นะครับ สังเกตให้ดีมันจะเช็คเงื่อนไขก่อนนะครับ มีการเช็คเงื่อนไขก่อน แล้วค่อยกระทำนะครับ เช็คก่อน แล้วค่อยกระทำนะครับ จะค่อนข้างแตกต่างกับ do นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น do while นะครับ จะกระทำก่อน นี่กระทำก่อน แล้วค่อยมาเช็คนะครับ ก็คือกระทำก่อน แล้วค่อยมาเช็คเงื่อนไข ถ้าเป็นจริง ค่อยไปกระทำใหม่นะครับ นี่คือ do while กระทำก่อน เช็คเงื่อนไข เป็นจริง กระทำใหม่ วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าไม่เป็นจริงเมื่อไหร่ หรือเป็นเท็จนะครับ ก็จะออกจากลูปนะครับ เดี๋ยวพี่ทวนนะ while เงื่อนไขเช็คก่อนเลย ถ้าเป็นจริงถึงกระทำนะครับ แต่ถ้าเป็นเท็จออกเลย ข้อแตกต่างของสองอันนี้นะครับ แม้มันจะใกล้เคียงกัน แต่ก็มีข้อแตกต่าง ก็คือ while มันจะเช็คก่อน แล้วค่อยกระทำ แปลว่าถ้าเงื่อนไขมันผิดตั้งแต่ต้น มันจะไม่ทำอะไรเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของ do while มันจะกระทำก่อนแล้วค่อยเช็ค แปลว่าอย่างน้อยเนี่ย มันต้องทำสักหนึ่งครั้งก่อน เป็นแน่แท้นะครับ อย่างน้อยมันต้องทำหนึ่งครั้งก่อน ในการเขียนเกมของพี่ส่วนใหญ่ ถ้าพี่พูดยอมรับตามตรงพี่ก็เขียน for เป็นหลักนะครับ ก็ for ที่พี่เคยสอนไปในคลิปที่แล้วนั่นแหละ ใช้เป็นหลัก ลองมาก็คือ do while นะครับ ก็คือกระทำก่อนแล้วค่อยเช็ค ที่ใช้บ่อยๆนะ กระทำอะไรแล้วค่อยเช็คที่พี่ใช้บ่อยๆ เช่นการสุ่มคำตอบนะครับ พี่ก็สุ่มคำตอบ ก็สุ่มมาหนึ่งครั้งก็คือการกระทำ แล้วค่อยเช็คกับเงื่อนไขว่าคำตอบที่พี่สุ่มเนี่ย มันใช้ได้ไหม หรือมันซ้ำกับคำตอบตัวเดิมหรือเปล่าอย่างเงี้ย พี่ก็จะใช้ do while บ่อยกว่า while ธรรมดานะครับ เริ่มต้นนะครับที่พี่จะสอนหรือ จะพิมพ์เป็นตัวอย่างให้นะครับก็เป็น while นะครับ เรามาดูสคริปต์กันตรงช่องสคริปต์เลยดีกว่านะครับ เงื่อนเริ่มต้นนะครับพี่ให้ age หรืออายุนะครับเป็นศูนย์ เอาตั้งแต่เริ่มเกิดเลยล่ะถ้าอายุ น้อยกว่าหรือเท่ากับสามนะครับ ให้มันแสดงค่าอายุและให้อายุบวกบวกอายุบวกบวกก็คืออายุบวกหนึ่งนะครับเหมือนที่พี่เคยอธิบายในคลิปของการสร้างตัวแปรนะครับ age คืออายุถ้าน้อยกว่าหรือเท่ากับสาม นะครับ แสดงอายุแล้วอายุบวกหนึ่งนะครับลอง Ctrl Enter ดูผลจึ๊บ เริ่มต้นตอนเพิ่งเกิด นะครับอายุเป็นศูนย์ หรือที่เราประกาศค่าไว้ อายุเป็นหนึ่ง ก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับสามก็ยังตรงเงื่อนไข อายุเป็นสองก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับสามก็ยังตรงเงื่อนไข อายุเป็นสาม ลองเช็คดูเงื่อนไข สามน้อยกว่าหรือเท่ากับสามก็ยังตรงเงื่อนไขนะครับแต่พออายุบวกบวกจนอายุเป็นสี่ปุ๊บ มันมากกว่าสามมันก็วนลูปหรือจบการทำงานนะครับ อันนี้คือ while นะครับ ต่อมาพี่ลองของ while นะครับ อายุเป็นห้า แน่นอนว่าอายุเป็นห้าเนี่ยมันมากกว่าสามแน่ๆลองกด Ctrl Enter น้องจะสังเกตเห็นว่า ไม่มีอะไรขึ้นมาเลย ในช่อง Output เพราะว่าอายุเป็นห้านะครับมันไม่ตรงเงื่อนไขเลย ก็คือเป็นเท็จมันก็จบการกระทำเลย นะครับ ต่อมาเรามาดูของ do กันบ้างนะครับ พี่จะใส่ให้มันเป็นคอมเมนต์นะ อันนี้คือ do while นะครับ เหมือนกันพี่ให้เช็คเงื่อนไขคือน้อยกว่าหรือเท่ากับสามนะครับ do while จะกระทำก่อนแล้วค่อยเช็ค นะครับ เงื่อนไขเดียวกันนะคืออายุต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับสาม อายุเริ่มต้นเป็นศูนย์ก็คือเพิ่งเกิดเหมือนกัน Ctrl Enter สังเกตผลจาก output ครับศูนย์ หนึ่ง สอง สามเหมือนกันเลย ก็คืออายุเป็นศูนย์กระทำก็คือแสดงอายุก็คือแสดงค่าศูนย์อายุบวกบวกก็คือกลายเป็นหนึ่งนะครับแล้วก็วนลูป หนึ่งน้อยกว่าหรือเท่ากับสามแน่นอนหนึ่งมันน้อยกว่าอยู่แล้วล่ะครับเป็นจริงก็คือวนกลับมาทำใหม่ นะครับ อายุก็กลายเป็นสองน้อยกว่าอยู่แล้วล่ะ วนลูปกลับมาทำใหม่ อายุกลายเป็นสามก็น้อยกว่าหรือเท่ากับพอเป็นสามก็คือเท่ากับสามก็ยังตรงเงื่อนไขอยู่ดี วนลูปหรือเท่ากลับมาทำใหม่ พอวนลูปอีกครั้งครับอายุบวกบวกจนอายุกลายเป็นสี่ มันไม่ตรงเงื่อนไขแล้วเพราะสี่มันมากกว่าสามนะครับก็จบการทำงาน ดังนั้นมันก็แสดงค่ามาเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สามเหมือนกันนะครับ แต่ ของ do while ถ้าพี่เปลี่ยนอายุเป็นห้า เหมือนกันนะครับ คงจำได้นะ ตอน while เฉยๆ พี่เปลี่ยนอายุเป็น ห้า แล้วเนี่ย มันไม่มีค่าอะไรออกมาเลยนะครับ คือมันไม่ยอมทำงาน แต่ของ do นะครับ พี่เปลี่ยนอายุเป็น ห้า กด Ctrl Enter จะเห็นว่ามันแสดงค่า ห้า ออกมา เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าเหมือนที่พี่เคยบอกไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ว่า do while อย่างน้อยมันต้องทำงานก่อน หนึ่ง ครั้งนะครับ เพราะลักษณะของมันคือทำก่อนแล้วเช็คทีหลังนะครับ ดังนั้นเนี่ยต่อให้ ห้า มันไม่ตรงเงื่อนไข แต่มันทำก่อนครับ คือทำไปแล้วอะ <laughs> แล้วค่อยมาเช็คเงื่อนไขทีหลัง มันจะค่อนข้างแตกต่างกันเล็กน้อยเพียงแค่เท่านี้ครับ อย่างไรถ้าน้องคนไหนงงงสงสัยก็มาสอบถามพี่แบงค์ได้ใน Facebook ของพี่แบงค์เองนะครับ ก็ถ้าน้องเข้า Facebook มาเนี่ย ตรงช่องค้นหาพิมพ์แบงค์ใจดีนะครับ ก็จะเจอพี่แบงค์ได้นะครับ แล้วก็เวลาพิมพ์แบงค์ใจดีนะครับ ต้องกอไก่กะลันนะครับ แล้วเว้นใจดี ก็จะมาเจอพี่แบงค์ได้ ก็มาคุยมาเล่น มาสอบถามอะไรกันได้หมดนะครับ หรือถ้าน้องดูคลิปของพี่แบงค์เนี่ย อยากให้ดูตัวรายละเอียดใต้คลิปด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยพี่แบงค์จะพิมพ์รายละเอียดเพิ่มเติมที่พี่แบงค์ลืมอัดลงไป ใส่เข้าไปด้วยเป็นคำอธิบายเพิ่มเติม อย่างไรก็ขอขอบคุณน้องมากๆครับ ที่ยังติดตามคลิปพี่แบงค์มาโดยตลอด ขอขอบคุณจริงๆนะครับ ก็ขอให้สนุกและอย่าลืมทำความเข้าใจของ do while กับ while ด้วย อนาคตน้องมีสิทธิ์อาจจะได้ใช้นะครับ ก็ลองพิมพ์เล่นเองนะครับ ในคลิปใน flash ของน้องอีกครั้งนะครับ ขอขอบคุณมากจริงๆครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ